Facebook ของสมศักดิ์ เจียมเขาพูดว่าข่าวกรองเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในการประชุมใหญ่ศาลฎีกาเรื่องคำสั่งไม่ให้ประกันตัวแกนนำม็อบประธานศาลฎีกาตอบว่ามีบุคคลภายนอกสั่งมาอีกทีพวกบรรดาม็อบ3นิ้วหรือบรรดาแฟนเพจของสมศักดิ์ เจียมก็คือว่าเชื่อในสิ่งสมศักดิ์ เจียมพูดโฆษกศาลยุติธรรมชี้แจงว่าซึ่งยืนยันได้ว่าไม่มีการพูดคุยหรือหารือการเกี่ยวการปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างใดเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องโกหกตอแหลพวกคุณหลอกให้เด็กเยาวชนประชาชนเชื่อเรื่องเท็จโดยที่ไม่มีการตรวจสอบแล้วคุณก็บอกเป็นข่าวกรองเป็นปฏิบัติการดิสเครดิตศาลตอนนี้พวกนี้พยายามทุกอย่างเพื่อดิสเครดิตศาลสมศักดิ์ออกข้อมูลเท็จมารังสิมันต์ โรมเอาข้อมูลเท็จนี้มาตีกินต่อชัดเจนรังสิมันต์ โรมอาจจะไม่รู้เพราะโง่เลยกูเลยขอตีกินไปซะก่อนให้เป็นข่าวออกมาเราเห็นเจตนาชัดเจนว่าไอ้คนกลุ่มนี้พยายามสร้างกระแสดิสเครดิตกระบวนการยุติธรรมโดยดึงศาลมาเป็นคู่ขัดแย้งขณะเดียวกันก็กระทบชิ่งไปถึงเบื้องสูงนี่มันเหิมเกริมมาก ประเด็นที่คุณแจ็ควัชระยื่นเนี่ยการบริจาคเรี่ยไรดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎหมายควบคุมการเรี่ยไรเมื่อปีพุทธศักราช 2487 คุณวัชระเพชรทองก็เลยบอกว่าขอให้กรมสรรพากรตรวจสอบกรณีนี้เป็นการเร่งด่วนเพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดกฎหมายและรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปคนที่ถูกกล่าวหาคือนางสาวอินทิราเจริญปุระและนายประกรณ์หรือชื่อเฮียบุ้งและคุณอินทิราเองเนี่ยเมื่อถูกถามมาว่ามีคนโอนเงินให้เข้าเท่าไหร่ไม่ยอมเปิดเผยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นหลักร้อยล้านไม่งั้นแล้วไม่แย่งกันอย่างนี้หรอกไม่ทะเลาะกันดูเดือดถึงขนาดนี้ท่านผู้ชมใครก็ตามที่รับเงินต่อจากทรายเจริญปุระแล้วเนี่ยโดนข้อหาฟอกเงินหมดเตรียมรับให้ดีๆถ้าสรรพากรและปปงเข้ามาแล้วคุณกำลังลงนรกนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ มากๆเดี๋ยวอย่าหาว่าผมไม่เตือนธนาธรปิยบุตรและคณะก้าวไกลพ่ายแพ้การเลือกตั้งไม่ได้เก้าอี้นายกเทศมนตรีนครและนายกเทศมนตรีเมืองแม้แต่คนเดียวแพ้หมดรูปเป็นหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนว่าประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่ไม่เอาพวกคุณถึงเวลาหรือยังที่ธนาธรและพรรคพวกยอมรับสักทีว่าคุณไม่มีสิทธิ์เป็นตัวแทนเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนอีกต่อไปคุณไม่ใช่ถ้าคุณเป็นตัวแทนเสียงส่วนใหญ่เนี่ย 2,472 แห่งเนี่ยคุณต้องได้มากนี้คุณแค่ 0.4% เพราะเราเห็นม็อบ3นิ้วที่มาเย้ยวเย้ยวกันอยู่บนถนนโน่นนี่นั่นเป็นเสียงส่วนน้อยมากโคตรจะน้อยเลยนะผู้ชมที่ประชาชนเขาไม่เอาคุณเนี่ยหลักๆก็คือว่านโยบายคุณเลื่อนลอยสัมผัสไม่ได้และที่สำคัญที่สุดประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่เอาพวกที่ต้องการจะล้มสถาบันกษัตริย์คุณธนาธรกับคุณปิยบุตรเลิกเพ้อเจ้อสักทีได้แล้วครับ มีการล่าชื่อนักวิชาการ 279 คน เขาพูดบอกว่านายณัฐพลใจจริงมีความบริสุทธิ์ใจ ขณะที่ในเนื้อหานั้นยอมรับเลยว่าเสกสรรปั้นแต่งอ้างแต่เพียงว่าได้แก้ไขจุดผิดพลาดแล้ว แต่ไม่ได้บอกถึงความร้ายแรงของจุดผิดพลาดเฮ้ยคุณเป็นศาสตราจารย์ได้ยังไงเนี่ยนี่คือการสร้างข้อมูลเท็จและการแต่งปั้นข้อมูลเท็จอาจารย์นี่ผมควรจะเรียกพวกคุณว่าอาจารย์อีกหรือเปล่าเนี่ยใครให้สิทธิ์คุณใช้ข้ออ้างในการใช้ข้อมูลอ้างอิงปลอมและไม่ดำเนินการแก้ไขถูกต้องถ้าคุณมีสติสัมปชัญญะอยู่พอสมควรเนี่ยผมว่าคุณไม่โง่พอที่จะเซ็นชื่อไปหรอกเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวใครเลยเรื่องเกี่ยวคนคนเดียวคือณัฐพลใจจริงคุณกล้าออกมายอมรับว่าคุณทำผิดคุณอย่ามโนแล้วคุณอย่าตะแบงสีข้างคุณเนี่ยถลอกไปหมดแล้วแล้วคุณไประดมพวกเครือข่ายเดียวกันกับพวกคุณผมได้ดูชื่อแต่ละชื่อแล้วเนี่ยเป็นเครือข่ายเดียวกับพวกม็อบ3นิ้วผมควรจะเรียกว่าอาจารย์หรืออาจมดีเนี่ยประเด็นที่มีการทักท้วงอ้างอิงปลอมหรือเปล่าใช่หรือไม่ใช่ตอบมาเฮ้ยคุณเป็นนักวิชาการสถุนเหรอเนี่ย กระแสกัญชากัญชงเนี่ยเป็นคำโฆษณาชวนเชื่อของพรรคภูมิใจไทยว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วจะเปิดเสรีกัญชาให้ชาวบ้านปลูกได้บ้านละ6ต้นยังอยู่บนความเพ้อฝันอยู่ครับถ้าเราย้อนกลับไปปีพุทธศักราช 2561 ค่ายผู้จัดการรณรงค์เรื่องกัญชาเพื่อมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์มาตั้งแต่แรกแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยก็ฉวยโอกาสการต่อสู้ภาคประชาชนในเรื่องกัญชามาเป็นนโยบายกัญชาเสรีและที่ผมเห็นกระแสคลั่งกัญชากัญชงอยู่ในขณะนี้อย่ามัวแต่ฝันหวานจะเป็นเศรษฐีในการปั่นราคาใบกัญชาแพงทะลุโลกท่านผู้ชมครับเป็นราคาที่บ้าบอคอแตกถ้าผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างตรงไปตรงมาระวังว่าจะเป็นแมงเม่าที่เตรียมเจ๊งกันอย่างไรในระนาดได้เมื่อใดก็ตามรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อนั้นคือช่องทางที่ทำให้ข้าราชการทำมาหาแดกผมจะเตือนพรรคภูมิใจไทยหน่อยโดยเฉพาะยิ่งคุณอนุทินชาญวีรกุลอะไรที่คุณสัญญาเอาไว้ตอนคุณหาเสียงผมไม่ลืมหรอกครับและผมไม่อยากให้ประชาชนที่ลงเสียงให้พรรคภูมิใจไทยลืมเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่นิดเดียว จุดอ่อนของจีนคือซินเจียงทีนี้พอฝ้ายซินเจียงเกิดขึ้นมาปังปั๊บเนี่ยทางตะวันตกก็ต้องการสร้างความป่วนป่วนวุ่นวายในมณฑลซินเจียงก็เลยใช้วิธีรุกบอกว่าเฮ้ยฝ้ายที่ผลิตจากซินเจียงนั้นเนี่ยใช้แรงงานที่ถูกกดขี่เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องบอยคอตฝ้ายซินเจียงก็เลยเกิดการแอนตี้ฝ้ายซินเจียงของมันทันทีเฮ้ยถ้าเสื้อผ้านี้ถ้าใช้ฝ้ายของซินเจียงมาทำไม่ยอมรับเท่านั้นเองเลยท่านผู้ชมคนจีนทุกคนทุกหน่วยทุกหมู่เหล่าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่าตะวันตกมากเกินไปละมารังแกจีนการแบนฝ้ายจากซินเจียงของแบรนด์ต่างๆประเทศไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับการผลิตฝ้ายในจีนแต่ที่เสียหายหนักคือแบรนด์ต่างๆของตะวันตกกระแสตีกลับผู้บริโภคจีนออกมาทำลายเผาสินค้าแบรนด์ดังที่ตัวเองเป็นเจ้าของกลายเป็นหอกกลับมาทิ่มแทงแบรนด์ดังระดับโลกรวมไปถึงสร้างแรงกดดันให้ดาราเซเลบริตี้และผู้มีชื่อเสียงของจีนต้องประกาศยกเลิกการเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์เหล่านี้ด้วย